คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tomorrow นะครับผมมาต่อเนื่องกันนะครับ ทุกคนกับเมื่อวานนะครับ ช่วงนี้แอดงานยุ่งๆเลยนะครับ สิ้นเดือนกับต้นเดือนนะครับผมก็มาเจอกันนะครับ วันนี้เป็นวันที่สี่ของเดือนแห่งความรักแล้วนะครับผมอ่ะก็มาเจอกันดึกเลยนะครับสำหรับเกมแรกแอดเลือกที่จะเป็น Lucky Panda นะครับเพราะว่ามี เอฟ ซี หรือว่าคนที่ดูอยู่ในไลฟ์วันนั้นนะครับทำให้แอดต้องเล่นนะครับผมมามาดูกันนะครับ อัปเดตให้เลยล่าสุดตอนนี้เล่นอยู่ช่วงเวลาสี่ทุ่มนะครับผมเอา bet อะไรกันดีครับ bet bet เก้าก็พอแล้วนะ เดี๋ยวลอง auto แบบไม่เทอร์โบสักสามสิบรอบก่อนละกันนะครับ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เอ่อสองร้อยเจ็ดสิบบาทลงทุน อันนี้คิดแบบว่าไม่ได้มีกำไรกลับมานะครับ เราสองร้อยเจ็ดสิบแล้วเดี๋ยวถ้ายังไงนะครับ แอดจะ เปิดเทอร์โบด้วยนะครับผมลองเล่นให้ดูแล้วครับ อัปเดตล่าสุดวันนี้จะเป็นยังไงกัน เกมนี้ดูไม่ยากนะครับทุกคน ถ้าหากว่าเข้าโบนัสเนี่ยมังกรทองก็จะขึ้นรอบๆข้างสองฝั่งนะครับขวากับซ้ายนะครับผมแต่ถ้าหากว่าไม่มีตัวมังกรทองขึ้นมาเนี่ยมันก็คือหมุนปกตินะครับผมยังไม่เข้าฟรีเกมนั่นเองนะ อ่ะเดี๋ยวช่วยกันลุ้นนะครับ แป๊บๆเองนะครับผม วันที่สี่แล้วนะครับก็เดือนนี้เป็นเดือนเอ้ยเป็นเดือน <laughs> เป็นเดือนนะครับแห่งความรักนะครับผมแต่จริงๆแล้วเรารักกันได้ทุกวันนั่นเองทุกเดือนด้วยนะครับผม ก็น่าจะเป็นอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าประเทศไหนหรือประเทศไทยหรือยังไงนะครับที่ว่าตั้งว่าวันสิบสี่เป็นวาเลนไทน์นะครับผมเป็นวันแห่งความรักอันนี้แอดไม่แน่ใจเหมือนกันนะ จริงๆรักได้ทุกวันนะครับ ไปต่อครับผม เหลืออีกหกรอบโอ้โหไวมากเลยสามสิบ ไม่มีเฉียดเลยนะครับผม น่าจะลงยากนะครับมังกรน่าจะแบบยังไม่ตื่นนะครับ เข้าป่าลึกไปแล้วนะ อันแน่ เกือบมานะครับ อือหือตึงๆเลยนะ ก็ เปิดเทอร์โบแล้วครับรอบนี้จัดไปอีกสามสิบครับนั่นแน่เกือบนะเกือบนะ จะมาหรือเปล่านะ จริงๆสไตล์แอดจะต้องเป็นเกมที่ซื้อ free spin ได้นะครับผม <laughs> สไตล์แอดจะไม่ค่อยถนัดแบบนี้นะแต่ก็เล่นได้หมดแหละแต่คือแค่แบบว่าความชอบมากกว่ากันน่ะคือแอดจะชอบซื้อ free spin มันจบกว่านะครับผมซื้อไปได้ก็ได้ไม่ได้ก็เลิกนะครับผมหมดก็คือหมดนะครับ ได้ก็ถอนแค่นั้นเองง่ายดีนะ เราต้องเตรียมใจมานะครับถ้าสมมุติว่า เติมมาเพื่อที่จะเสียเนี่ยมันเวลาเราเสียเนี่ยยังไงไม่เสียใจแน่นอนบอกเลยลองทำดูนะครับผมอันนี้ไม่ได้แนะนำนะแต่หากว่าถ้าคือแอดอะ ผ่านมาหมดแล้วทุกคน ลองมาหมดแล้วนะครับ ได้ก็เลิกนะฮะ แล้วก็มี limit นะครับผม โอ้ย มังกรไม่มาจริงทุกคนอยู่ป่าลึกนะครับผม ดูดิเหลือห้าร้อยแล้วนะ โอ้โหเหลือห้าร้อยพอดีเป๊ะๆเลยนะครับทุกคนเอาอย่างนี้เดี๋ยวแอดจะปั่นเองบ้างแล้วกันรอบนี้ bet เก้าไม่มาจริงๆเหรอ เราจะลง bet ดูไหมอ่ะอ่ะคือเกมนี้ไม่ค่อยมา bet หนักหรือเปล่าไม่แน่ใจว่าที่โดน bet แตกหนักนี่คือ bet อะไรเหรอครับ แอดไม่ได้ยังไม่ได้ไปดูเลยนะครับผม มันมาเหมือนกันนะเนี่ยหญิงหยางเนี่ยแล้วก็หรือว่าตัวโบนัสเกมเนี่ย แต่คือแค่ยังไม่ถูกจะยังไม่ถูกเขาเรียกว่ายังไม่ยังไม่ลงถูกช่องอ่ะนะฮะมันต้องต้องเป็นช่องหนึ่งสองสามนะครับผม ลองขึ้น bet หนักเลยไหม เนี่ยเนี่ยขาดอีกตัวเดียว bet สิบสองเลยละกัน bet สิบสองนะครับณตอนนี้นะครับ bet หนักนะครับถ้าถ้าเข้านะ เกือบแล้วครับ โชะ โชะ แหม อือหือดู อ่ะ เดี๋ยวปิดโทโบหน่อย ลูกเล่นเยอะๆหน่อยนะเผื่อมังกรจะสับสนแล้วก็บินขึ้นมานะครับผม <laughs> เกี่ยวไหมเนี่ย ไม่ต้องห่วงเลยไม่ต้องดูอะไรมากนะครับไม่ต้องลุ้นอะไรมากแค่มังกรรอบข้างนะครับผม โอ้โห อันนี้คือถ้าเราเล่นครบห้าสิบสามนาทีนะครับมันน่าจะเป็นได้ตามนี้หรือเปล่า หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ย ใช่ไหม คูณอะไรยังไงแอดก็ไม่เข้าใจเหมือนกันโอเคไปดีกว่า <laughs> โอ้เกือบแล้ว อุ้ย คิดว่าลง ช่องแรกนี่ไม่ได้มากันง่ายๆนะ โหเมื่อกี้ขาดช่องสามเฉยสลับกัน โอ้โหแล้วดูแพนด้าทุกคน อะไรครับเนี่ย โอเคทุกคนเรียบร้อยเอ้าเข้าดอกสุดท้าย โหโคตรพีค กำลังจะบอกเลยนะว่าไม่รอดแล้วนะครับทุกคนเหลือสิบสามบาทสุดท้ายแล้วนะ โอ้โหได้ใจจริงๆเลยนะครับผมก็เดี๋ยวแอดเอาจะเอาเป็นอะไรดีเอาเป็นปลาก็พอแล้วมั้งขี้เกียจเอากบ ลองเอาปลาดูนะครับผม <laughs> บอกแล้วว่าถ้ามังกร สองฝั่งขึ้นมาเนี่ยไม่ต้องบอกไม่ต้องไปดูหน้าลายโอ้โห แต่คือตอนนี้คือแบบว่า หน้าลายไม่ค่อยโอเคนะครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โห อะไรครับเนี่ย ปลาไม่มาอีก เมื่อกี้ว่าจะเอากบอยู่แล้วนะ เป็นอะไรอ่ะเป็นวายใช่ไหม ก็ยังดีเนาะ ได้ได้แค่นี้ ห้าสิบสี่ โอ้โหสองตัวอีก น่าจะได้ไม่เท่าไหร่แล้วทุกคนจะไม่รอดแหละ ดูดูแล้วนะครับ ปลาไม่ลงให้แอดเลยนะครับผม ดูดิ โอ้โหแย่มากเลย เข้ามาก็หวังดีใจนะครับร้อยสี่ครับผม โอเค ก็เดี๋ยวปั่นไปต่อแล้วกัน มันไม่น่าจะเข้ากันติดๆนะ เหลือเบ็ดเก้านะครับ เรียบร้อยครับทุกคนโอ้โหหวังกับโบนัสเกมไม่ได้เลยนะครับช่วงเวลานี้โคตรเค็มนะครับผม แต่ได้ใจมากๆเลยมังกรแม่งโคตรมาเซอร์ไพรส์เลยนะครับทุกคนมาตอน bet สิบเอ้ยไม่ใช่ bet คือมาตอนสิบสามบาทสุดท้ายนะครับโอ้โหตามที่เห็นเลยแล้วกันไม่พูดเยอะแล้วนะยังไงฝากเป็นกำลังใจให้แอดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe รุ่นกระดิ่งให้ช่อง Tomorrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันแล้วก็กำลังใจทำคลิปใหม่ๆขึ้นมาให้ได้รับชมกันนั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะบายครับผม